สระใหญ่แล้วนะครับ เลยวัดช่องมะเฟืองมา ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ที่เฮียแดงมาเสียชีวิต ปั่นจักรยานมาน่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับ เนี่ยป่ามันเนี่ยนะฮะประมาณเนี่ย ด้านนี้เป็นสระใหญ่ ใช่ใช่ฮะ เนี่ยฮะอยู่ฝั่งเนี้ยประมาณเนี้ย อันนี้ที่เห็นนี่เป็นศาลภูมิ จุดเกิดเหตุประมาณนี้นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจประมาณนี้นะฮะ แถวป่ามันเนี่ย ขี่แล้วก็เซเข้าไปเลย ตามที่ฟังนะครับ ผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ <laughs> แล้วก็รู้สึกจะตรงนี้เลยอ่ะไม่ได้เอาไปหา
หัวใจ
ไม่ได้ไปหา ก็ต้องเรียกไอ้พวกอะไรเจ้าหน้าที่อะไรมากว่าจะมานะ
ไปไม่ทัน
คือคนที่มีความรู้ไม่ได้ปั๊มไม่ได้อะไรเงี้ยก็ น่าเสียดาย แต่วันนี้เราไม่ต้องห่วงครับ วันนี้มีหมอมา2 ท่านเลย <laughs> ใครเป็นอะไรรับรองเอากลับไปถึงบ้านแน่ นี่ การเสียชีวิตของเฮียแดงก็ทำให้วงการจักรยานสะเทือนเหมือนกันครับ คนที่นั่นก็เสียวๆกัน อันนี้เราก็พยายามทำความเข้าใจ
ซ้อม
เดี๋ยวทัศนะของคุณหมอซุปนี่ว่าไงฮะถ้าคนเป็นโรคหัวใจนี่
คือจะต้องอย่างน้อยต้องพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็เช็คสุขภาพให้ดีก่อนจะ ออกกำลังกายซึ่งการขี่จักรยานวิบากถือว่าเป็นอะไรที่งานหนักนะครับ
อ๋อครับครับ
ถ้าเตรียมตัวไม่ดีนี่โอกาสที่โรคหัวใจกำเริบแม้ว่าจะไม่เคยมีอาการมาก่อนก็เป็นได้
อ๋อไม่ต้องเป็นก่อนก็มีโอกาส
ครับ
อ๋อ
บางคนไม่เคยมีมาก่อนแค่มีความเสี่ยง
ฮะ
หรือแบบส่วนมากไม่เคยมีความเสี่ยงก็
ฮะ
ต้องเริ่ม แต่ก็ขึ้นกับอายุด้วยอะไรพวกนี้
อื ม ฮะ
แต่ยิ่งถ้ารู้ตัวว่ามีความเสี่ยงยิ่งต้องเตรียมตัวให้ดี
ไอ้ประเภทนอนดึกก็ทำมาแอคขี่นี่โอกาสนะ
นอนดึกแอคทีนี่ถ้าเป็นรุ่นผมนี่ไหวครับแต่
ฮะฮะ
อายุเยอะนี่ไม่ ซึ่งบางอย่างที่มันซ่อนอยู่มันอาจจะแสดงอาการก่อนก็ได้ครับ
อืมอย่างนี้นี่เอง อ๋อไม่จำเป็นนะครับว่าต้องมีโรคหัวใจอยู่ก่อนแล้วถึงจะเป็นอย่างนี้ได้
ไม่เคยมีมาก่อนก็ได้
อ๋ออ๋ออ๋อ
คืออาจจะเป็นแต่ว่าไม่มีอาการมาก่อน
ฮะฮะ
แล้วบังเอิญว่าการ อยู่ดีอยู่บ้านอยู่อะไรก็คือไม่ได้ทำงานหนักอาการก็เลยไม่ออก
อ่า
แต่พอมาขี่จักรยานนี่มันถือว่าเป็นงานหนัก ของร่างกายก็อาการก็เลยออกมา
อ๋อ อ๋ออ๋อ ถ้าหมอจำได้ว่านั้น
ใช่ครับ
ว่าไปเล่น ชายเขากัน อะไรฮะที่เสือซุปบอกก็คือ มีการพาไป เลาะชายเขาเลย แต่วันนี้เราจะมาเส้นหลักกัน เพราะเดี๋ยวจะไปโดนหนักไอ้ตรงเนินหมาหอบกัน ก็จะ save แรงไว้หน่อย
ครับผม
โอ้ขอบคุณเสือซุปมากครับให้ความรู้ เกี่ยวกับโรคหัวใจในเบื้องต้นนี่นะฮะ เพราะน่าเสียดายฮะเราจะมาขี่จักรยานแล้วมาเป็นอย่างนี้แม่
ใช่ครับเรื่องสุขภาพ
น่าเสียดายมาก โอเคครับขอบคุณมากเลย ผมเองก็เหมือนกันบางทีนอนดึก แล้วก็ขี่แอคนะบางทีไปไล่หนุ่มๆก็แล้วเอาเขาใหญ่เลยเงี้ยนะแม่ มีโอกาสมีโอกาส <laughs> บางทีเราไม่รู้นะมันนึกว่าแน่นะนึกว่าไม่เป็นไรมั้งอะไรเงี้ย มีโอกาสมีโอกาส ตอนนี้ช่วงนี้จะมีรถดินมาวิ่งฮะก็ถนน เสียหายหน่อยแต่ว่าใช้ได้ยังโอเค ตอนนี้ข้างหลังก็โอ้ยหายไปแล้วครับข้างหลังของเราเนี่ยทิ้งห่างมาก สงสัยจะชมวิวกันเพลินครับข้างหลัง นี่ฮะแยกซ้ายมือ ก็จะไปสนามไดกอล์ฟ ส่วนขวามือก็ยังคงความงดงาม เป็นเขาเล็กๆนะฮะเป็นชายเขาเล็กๆสวยมาก ที่เห็นไกลๆนู่นแหละครับเป็นช่องเขาเนินหมาหอบที่เราจะเข้าไปกัน แถวนี้ก็เป็นย่านของบรรพชนอยู่ครับ ลูกหลานมาก็เจริญทุกคน ปู่ย่าตายายป่อห่อให้หมด <laughs> แถวนี้รถน้อยฮะแต่ว่าพอมีบ้างก็ระวังกันนิดหน่อย คือโอกาสที่ขี่กันเต็มเลนและเต็มถนนเนี่ยมีได้ฮะแถวนี้ขี่กันได้สบายๆไม่ต้องกังวลมาก โอ้ข้างหลังหายไปเลยครับข้างหลัง อีกเสือ คงจะชมวิวกันเพลินครับ นะฮะยังร่มเย็นครับแถวนี้ยังงดงามมาก เหมาะกับการมาปั่นจักรยานอย่างยิ่งนะครับ ตอนเช้าๆนะครับซึ่งผมเองไม่ถนัดช่วงเช้านะครับสำหรับคนที่เคยมาเขายืนยันว่าอากาศดีมากเลย รถก็ไม่ค่อยมี เนี่ยตอนนี้ก็แค่10 โล ไอ้11 โลนะฮะ สัก11 โลเอง ขี่กันสบายๆครับวันนี้ ไม่ได้เร่งร้อนอะไร นั่นนะฮะ เจอแล้วครับ เห็นไกลๆนั่นแหละครับ นี่นะฮะทางเข้าอันนี้คือ ทางนี้ครับทางนี้ทางนี้หมอซุปทางนี้ครับ นี่นะฮะปากทางเข้า เนินหมาหอบนะฮะ นี่นะฮะ อูฮกหม้ออ้วงครับเดี๋ยวได้เข้าทางนี้ไป นะฮะ เป็นถนนเข้าไปในหุบเขาฮะ เป็นสัญลักษณ์ของเมืองชลเลยนักจักรยานก็ต้องมาผ่านตรงนี้กัน วันนี้เราก็มีเพื่อนๆชาวเสือมาหลายคน
เนินหมาหอบ
เนินหมาหอบก่อนนี้หอบโอ้โหเหนื่อยจริงๆเลย แต่ว่าตอนนี้เริ่มแล้ว
เดี๋ยวนี้
เข้านี่เลย
เจ๊งยังไม่มีน้ำเลย เจ๊งอ่ะ